ยินดีต้อนรับ เข้าสู่เรื่องเล่า หลอนก่อนนอน บริเวณ สองฝั่งแม่น้ำโขงชาวบ้าน ต่างอาศัยอยู่อย่างเรียบง่าย สายน้ำแห่งนี้เป็นที่หล่อเลี้ยงผู้คนตลอดสองฝั่งแม่น้ำโขง และพื้นที่ใกล้เคียง ชาวบ้าน จะปลูกพืชผักผลไม้มากมายทุกช่วงฤดูกาลไม่เว้นแม้แต่ฤดูแล้งเพราะมีแม่น้ำโขงคอยหล่อเลี้ยงพืชผักเหล่านั้นทั้งปี แดง ชายหนุ่มที่เติบโตมากับแม่น้ำแห่งนี้ ก็ได้ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านริมฝั่งโขง ไม่ว่าจะเป็นการทำสวน การใส่มองดักปลาตามแม่น้ำโขง ส่วนตาเหลืองผู้เป็นพ่อ จะช่วยหดน้ำแปลงผัก ให้อยู่เสมอ ทั้งสองอาศัยอยู่ณหมู่บ้านแห่งนี้อย่างมีความสุขมีผักปลาไว้ขายตลาดเสมอ ในเย็นวันหนึ่งขณะที่ตาเหลือง กำลังถือถัง ลงไปตักน้ำที่แม่น้ำโขง เมื่อเดินลงไปถึงริมฝั่งแม่น้ำ พันสายตาก็เหลือบไปเห็น วัตถุประหลาดที่กำลังไหลมาตามแม่น้ำ รู้แล้ว คล้ายเรือ แต่เรืออะไร ทำไมไม่มีหัวและท้ายตาเหลืองคิด แต่ถ้าสังเกตดีๆมันออกจะเหมือนโลงศพซะมากกว่าตาเหลืองก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ เพราะณขนาดนั้น ไม่มีใครอยู่ณบริเวณนั้นเลย อีกใจหนึ่งแกก็คิดว่า ไม่น่าจะมีอะไร เลยเดินลงไปกำลังจะตักน้ำแต่ก็ต้องสะงักตกใจทิ้งถังร้องเสียงหลงวิ่งกลับมาหาลูกชายที่อยู่บนบ้าน ไอ้แดง ไอ้แดงเอ้ย โลงศพใครก็ไม่รู้ลอยมาใกล้ท่าบ้านเรานะ ลูกช่วยมาดูหน่อย พ่อกลัวจะทำอะไรไม่ถูกแล้ว ทั้งสอง รีบไปตามชาวบ้านมาช่วยดู แต่ปรากฏว่าโลงศพนั้น กลับหายไปต่อหน้าต่อตาฝูงคนที่มามุงดู ชาวบ้านต่างก็พากันตกตะลึงไปตามๆกัน ต่างคนต่างก็พูดไปต่างๆนานา บางคนก็ว่ามันน่าจะเป็นโลงผีตายโหงแน่ๆ บางคนก็ว่ามันน่าจะเป็นโลงสมบัติหิน ที่ปีหนึ่งมันจะโผล่ขึ้นมาปีละครั้ง ซึ่งในวันที่ตาเหลืองเห็นโลงศพนั้น ก็กงกับแรมสิบห้าค่ำพอดี ชาวบ้านจึงลงคำเห็นกันว่า มันต้องเป็นโลงสมบัติที่ปู่ย่าตายายเล่าสืบต่อกันมาเป็นแน่ ตำนานโลงหินที่ว่านี้ เป็นโลงที่ทำจากหินที่อยู่หมู่บ้านลอนโลง และว่ากันว่าที่ได้ชื่อว่าบ้านลอนโลง ก็มาจากที่มีโลงหินหลังกล่าวนี่ล่ะ ซึ่งล่ำลือกันว่าโลงหินนี้มีทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทอง และเป็นสมบัติของพระญากรรมทาที่เป็นกษัตริย์ในสมัยนั้น แต่ในระหว่างที่กำลังขนสมบัติเหล่านั้นก็มีข่าวการเสียชีวิตของพระองค์ จึงได้มีการนำเอาสมบัติดังกล่าวไปฝังณทุ่งนาที่บ้านลอนโลงนั่นเอง แต่อยู่มาวันหนึ่งในรัตติกาลคืนมืด พลันก็มีเสียงอึกกระทึกคึกโครม มีทั้งเสียงล้อเสียงเกวียน และเสียงเหมือนมีการเคลื่อนย้ายสิ่งของบางอย่าง และจากวันนั้นเป็นต้นมา หินที่ว่ากันว่าอยู่กลางทุ่งบ้านลอนโลง บัดนี้ไล่มาสถิตอยู่ณกลางแม่น้ำโขง ที่บ้านลอนโลงเป็นที่เรียบร้อย ไอ้ขาวเด็กหนุ่มประจำหมู่บ้าน ผู้ที่มีนิสัยค่อนข้างหัวรั้น และมีนิสัยอยากรู้อยากเห็นเป็นทุนเริ่ม ซึ่งไอ้ขาวเป็นเพื่อนกับไอ้แดง ในเย็นย่ำค่ำวันหนึ่ง ไอ้ขาวไล่มาชวนไอ้แดงไปใส่มองดักปลาที่แม่น้ำโขง ซึ่งเป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นพอดี
ไอ้แดง ไอ้แดงเอ้ย ตาเหลือง ตาเหลือง ไอ้แดงอยู่ไหน ผมว่าจะชวนมันไปไสมองดักปลา ช่วงนี้ปลากำลังซุกซุม
ทันใดนั้นก็มีเสียงอันแหบพร่าพูดออกมาว่า เออ ไอ้แดงมันกำลังรดสวนผักอยู่ที่หลังบ้านนะ ลองไปถามมันดูว่ามันจะไปด้วยไหม จากนั้นไอ้ขาวก็เดินอ้อมไปทางด้านหลังบ้าน เห็นไอ้แดงกำลังรดผักอยู่ ก็ได้เอ่ยปากถามไปว่า
ไอ้แดง ไอ้แดง กูว่าจะชวนมึงไปไสมองดักปลาคืนนี้ มึงจะไปด้วยกันไหม เออ กูไปด้วย
ไอ้แดงตอบ จากนั้นคนทั้งสอง ก็เตรียมสัมภาระและแบตเตอรี่ติดหัวไปคนละดวง หลังจากที่กะเกียมสัมภาระเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองก็พากันลงเรือ เพื่อจะไปยังจุดที่ไอ้ขาวได้เด่งไว้ก่อนหน้าแล้ว
เฮ้ยไอ้แดง กูว่าคืนนี้นะ เราต้องได้ปลาเยอะแน่ว่ะ เพราะว่าจุดที่พวกเรากำลังจะไปเนี่ย ไม่มีใครไปรบกวนมันเลย และที่ตรงนั้นก็มีปลาซุกซุมกันอยู่พอดี ตรงไหนว่าไอ้ขาวที่มึงว่าจะไปและไม่มีใครไปรบกวนนะ ก็มีที่เดียวนะ หมู่บ้านเรานะ มันจะมีที่ไหน ฮะ มึงอย่าบอกนะว่าจุดที่มึงกำลังจะไปนะ คือตรงที่มีโลงหิน ที่ชาวบ้านเขาไม่กล้าไปกัน เออนะ มันก็แค่คำพูดปากต่อปาก มันไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อย มึงจะไปกลัวทำไมวะ มันก็แค่เรื่องหลอกเด็ก กูว่าเราไปหาที่อื่นกันเถอะ
ไอ้แดงพูด
เออน่า กูไม่พามึงไปตายดอก
ไอ้ขาวพูดสำทับเพราะทนต่อการซักซวนของเพื่อนไม่ไหว ไอ้แดงก็จำใจไปตามเพื่อน ครั้นเมื่อมาถึงจุดใกล้ๆกับบริเวณตรงที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีโลงหิน ซึ่งไม่มีใครกล้าย่างกายเข้ามาณจุดนี้กัน แต่แล้วคนทั้งสองก็ได้นำเอามองที่เตรียมมา ลงดักไปตามจุดต่างๆ ครั้นเมื่อมาถึงจุดที่มีโลงหินโบราณ ขณะที่เรือกำลังจะไหลผ่านโลงหินนั้น บรรยากาศที่เคยคึกคื้นไปด้วยเสียงจิ้งหรีดเรไรก็ได้เงียบสงัดลงในบันดล พลันก็เกิดมีเสียงฟ้าร้องโครมครามเหมือนฝนจะตกเอาซะดื้อๆ ทั้งที่ท้องฟ้าก็ไม่มีทีท่าว่าจะมีฝนตกเลย ทันใดนั้นก็มีเสียงดนตรีโบราณดังแว่วมาตามสายลม ทันใดนั้นก็มีลมเย็นเยือกพัดมาทำให้ทั้งสองคนเย็นไปถึงไขสันหลัง ในขณะนั้นไอ้ขาวก็เกิดความเดือดพล่านขึ้นมา ด่าโพ่งออกไปขมุงโสงเสง
เฮ้ย ถ้ามึงเก่งจริง ก็ให้ฟ้าผ่าลงมาที่กูนี่เลย ไอ้ผีนรก
ยังไม่ทันที่ไอ้ขาวจะได้พูดจบ พลันก็มีแสงกัมปนาทของสายฟ้าผ่าลงมาในบันดล อานิจจังคนทั้งสองก็ได้ดับดิ้นขาดใจตายณที่นั้น หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าย่ามกายไปใกล้ณที่จุดนั้นเป็นต้นมา ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องโรงสมบัติผี ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ